นี่ ฝดแล้วทุกคนมาฝดแล้ว โอ้ยกำลังจางเดือดเลย เราต้องตักฟอนออกก่อน อืม ฟอนออกนี่ ทิ้ม เนาะ อืมฟอนปลาแดก อืมทุกคนหอยสดๆได้นี่นะ เก็บมาจากแม่น้ำเมื่อกี้นี่มุดออกนี่เห็นบ่
ตักก้นมันก็
กินอยู่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ
ลี่มักนี่อย่าง ทำหอยทำหอย
ที่ขาดบ่ได้ผัดหอยนี่ เห็นบ่
กินปลาผัดปลา
อืม กินปลาได้นี่
กินสดๆนี่
ปลาขี้คมๆนี่นะเห็นบ่ นี่ เห็นบ่เห็นขี้บ่ขี้ดำๆเลย
อืมกินได้
บ้วนดำนี่นี่ ขี้มัน คือเพียนี่เด้ เผ็ดแห้งเออเผ็ดดิบนี่ลงละเผ็ดแห้งกันสินี่ มีผักสดๆ
อืมโอ้ไปจะได้ละไปจะได้ละไป
ไป
หอมเลย
โอ้หุ่นฟดเดือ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 ดหุ่น โน่ย นี่แหละ เคตี้นี่ ปลานี่
นะ
อืม
ทางเผ็ดสุด
ข้างใส่มันอุ่นๆนิดนึง
ให้เลยพี่
นี่เด้อทุกคนเด้อ
เอาเลยทุกคน กินกันตั้งตัว
เมนูอาหารมื้อนี้
แกะแกะ
มาเด้อทุกคนเด้อ
เลยทุกคน เข้าป่าอีกแล้ววันนี้เนี่ยเห็นด้วย
เห็น คักๆรถนี่เห็นรถนี่
ทาเกลืออยู่นี่
ทาเท
เออ กินขี้เลยเลย
โอเค
บีก็จะกินแล้วเมื่อคืนนี้
อืม เกือบตายขมหวานเนาะ
มาเอาพี่ก่อนื
อ ม เอาน้อง
ลองมึงโอ้ครับ
อืม
คำละหน่วยลองมึงดู
ทำอะไรด้วยอ่ะ
นะ
โอ้ขมแท้
โอ้เดี๋ยว เสียงรถไฟ
เสียงแกรถฮะ
เสียงรถไฟ
รถไฟอัน
อืม
อ๋อบ่เห็นแท้หรอก
มันแห้งไว้ก็
นี่ดิ นี่ โอ้ไวแท้
ไม่แพ้เดี๋ยวซัดปุ๊บเขาอุโมงค์อ่ะ
บ่
อืม ซัดตรงนี้เดี๋ยวนะ บีบอีกวันหนึ่ง
อืม
เห็นป่ะ
อืมจุดใจเว้ย นี่เคยทำไม่กินเนาะ
มันเย็น ก็นี่ผมผ่านอยู่
อืม
โอ้ไก่อะไรบ้างเหรอ
อืมจำให้เพื่อนหน่อยดู
เอาเอาจำ นี่นะครับนะ
วิธีอาหารจากกรุงเทพประเทศดินดอน
อืม
นี่เขามาคอนี้กินรวมหลานเด้อ
อืมนะ
เอา กินเจ็บเล็บสนุกปวดเนาะ
เออเอาลุกขาเอา
เอาอืม เอา สมสารลูกหลานเด้นี่บอก อืม
อืม
ครับหมอ อืม อ่าขี้มันขม
อ่ะลองเด้อ
ครับเฮ้ยนี่
โอ้ยสวย ชีวิตมงคลเนี่ยนี่
นี่
สวัสดิ์มงคลเนี่ยกินกับ
เอานี่ใส่น้ำ
อืมหอยโบเนาะลืมเนาะ
ใบโบ ตัวเอ็ดอืม
อืมเรื่องข้าว
โยนเข้าใส่
นี่
เห็นบ่ใส่น้ำรด
นี่เพชรนี้
อืม นะ
นี่ จำเกลือมันนัวแล้วเจียวสบายนะเจียวเดี๋ยวนี้
กินแบบจังซี่ทุกคน เนาะ นี่จำนี่มันปลาเนี่ยงสิกันนี่
อืมเนี่ยยังคักนะเนี่ย
บ่ อืม อืมหอยเป็นยังไงหอย
อืม เอาอยู่น้ำนึง
อืม ปลาก็เอาอยู่น้ำนี่งมเอา โอ้ยนี่ก็มีลืมไป
อืมเป็นอะไรนะตัว
งั้นน้ำต้องหูทุกคนเนาะ ตุกไก่อนามัยให้เรา
ยังหนาวอยู่นี่
ปลาข้อเนี่ย อืม
อืมเขาเอามือเหี่ยงคือว่า แซ่บเนาะ
อืม
หิวเลยเนาะ
โดนโดนเถื่อฮะ อืม ไม่ได้กินข้าวสวยมากินข้าวสวยอยู่พี่เด้อ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ ขี้ลาย อืม อืม อืม
น่ากินตุ๊บ กับคำเดียวคำมา
อืม ตัวนี้กล้ามเนี่ยแข็งแรงเนาะแข็ง
อืม
ขี้เห็นบ่ขี้คมๆอืมอืมเอาให้ไปนี่อืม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 ได้อืม
กินปลาต้องมีก้างเนาะ
แซ่บ
โอ้แค่นี้พอดีคำพอดีคำกันเลย
มันขนาดเนาะหวานในชิ้นปลาเนี่ย
ชอบต้นปลาอึ่งเหรอ
อืม
ต้องปิ้งมันต้องชิมปลาเนาะครับเข้าปลา
ตั้งตีตัวนั้น
อืมปกมันเอาเอาแต่ปลาปลาอื่นบอก
ครับแกงอะไร
อืมแกงส้มปูน
แกงส้มข้าวปูนบ่
อืมส้มลมแล้วก็หัวมีอีกส้มหนึ่งใส่ส้มลม
อืม
ส้มกัน
ปลาในด้วยทุกคนปลาในคำเขาเอิ้นปลาเนี่ยกับปลาทับทิมอ่ะ
เอาที่มันเป็นหนึ่งนะก็ไม่
นี่ปลาในต่างหากอือมันบ่อันมีง่าไม้เปื้อนลงมานี่คือแผ่นเขาบอกว่าเอาตะนั่ง
อืม
ลองบ่
นั่นเนี่ยเห็นดีอยู่
บ่เห็นปะ
เป็นจักตัว
อืมแซ่บอยู่เด้อเนาะ
ยังไม่เบ็ดอะไรอ่ะ
เอ้ยมันจะกินมันได้
ตัดก้นกันเลยถึงจุบได้
โอ้แล้วแบบ
กินสุด
นี่
ได้บางตัว
อืมหั่นนิดนึงเนาะอืมคักเลยหั่นก็หอยจูบเนาะนี่
อืม
ไข่อะ
เค็มมันก็ออก
ไข่ลูกขี้ อืม ครับครับครับ นี่ก็แม่นจริงโอ้แม่นแท้ๆนี่ มาทุกคน นี่ เหงื่อเขานี่ อืมนี่แหละแซ่บที่สุดนะทุกคน อืม
โอ้เผ็ดนี่บ่พอละ เบิดแล้วนี่
ครับ
ทำแล้วหน่วยเฮ้ยมันสิเลยโอ้
อืม โอ้ละคำรถนะ
อืม เอา
อืม สุดใจขนาดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามพวกเราเลยเด้อ ช่องวงบ้านนากับ BinLy สตูดิโอ เนาะ ซึ่งเขากับพาอายเป็นเฮ็ดคลิปเห็นเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ
เรื่อง เฮ็ดเฮ็ดใหม่เนาะ
อืมเห็นไหม ที่มีผลงานมาให้
ติดตามไปเรื่อยๆ
พี่น้องได้เบิ่งเนาะอืม ความแซ่บ อื
เขายังบ่พอ
ม น้องเอ้ย บ่ได้ตัวเด้บ่ได้สร้างภาพเด้แซ่บอีหลี
อืม
มื้อหน้ามากินนำกันได้ เนาะ
อืม
ยินดีต้อนรับเอาเต้นเอาอะไรมานอนได้
ว่ายังมา เขียนคอมเมนต์เข้ามา
อืม เขียนคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe กดติดตาม ว่าจะไปเขตบ้านพวกเจ้าสิอืม คอมเมนต์มาเลย
เจอบรรยากาศแบบนี้บ่
อืม
อาบน้ำเนี่ยโอ้
น้ำ น้ำองหู ครับ
หนักหอมหนาวเลยนี่
<laughs> มาช่วงนี้ช่วงระยะน้ำหนาวก็สีหนาวนึง
เข้าฤดูหนาวแล้วนี่ อยู่ทางทางนอกนางแดดด้วยนะ
หวานเนี่ย
วาดบ่ป่าเนี่ย
หวาน
แซ่บคนปานอื่นนะ
เขาว่าแซ่บแซ่
เนาะ
ตำคือจะแซ่บเนาะ
ตำเจ้าป่า ป่านี่บ่แซ่บเท่าอันนี้ จาง จาง นะพี่น้องโอ้ย คนบอกว่ามีหัวปลาคออีกนี่
อืม
อ้าโถ
นี่นี่ อืม
ใส่ปลาคอเลย
ให้มันไปใช้เป็นยัง
ถูกถูกถูก
อืม
ตัดคนก่อนจะไหม
พอจะจูบเนาะจูบอะไรครับ
เนาะอันนี้ก็ของแซ่บเลยหอยเล็กจานนี่ขัวผัดแต่ว่าเราบ่ทันได้ตัดก้นมันกินบ่ได้ <laughs> จะน้อย
มันมันหดเข้าไปใน
ปิ้งแซ่บเนาะ
อืม
นัวดีเลยมันดีจำเนาะเผ็ดนัวเลย
อ่าเผ็ดนึง
โอ้ยโบนเข้าไปหมดละโบได้ละอืม
จากชั่วโมงมาแรกทีหนึ่งว่ะ
มันนี่เขาเริ่มแล้วนะมันนี่สาวผมนี่
อืม
อืม
อืมตกพักอืมไก่ครับครับความมอครับละ
ให้มันทางการหมดเลยเนาะ
แล่นปกติแล้ว
ฝรั่งไปที่หนึ่งอยู่บนนั้น
เจ็ดตัวครับ
อืมอยู่หูเลยออกมา
เรื่องอะไรครับ
อืมออกมาเลยเขาเฝ้าบนแต่ละ
เออเทิงกันตัว
อืม
แคมเขาเนี่ย
แต่ละ แต่ละแต่ละปากอุโมงค์อุโมงค์เขาอยู่หมดเขาเอาทหารอยู่หมด
อื ม
เพื่อความปลอดภัย
แม่นละ
ถ้ามาอยู่ท่านรถเข้าอุโมงค์เขาบอมมึงแล้ววับนะ
อืม
อืม
ปลานี่เนาะกินหอมบักดองดิ
เนาะยันต้องเนาะ
อืม
มีก็กินปลาไหม
อืมคุณสวยเลย
เนาะคำนี้โดดลงน้ำเลยเหรอคนจับ
อืม ถึกใจเพิ่นเฮงนะอืมอืม
วันนี้จันร่องบ่ได้มานำมันมันติดภารกิจปิดมาเกียงเนาะ
ปิดมาเกียงช่วยอันเสี่ยวเพิ่นช่วยเสี่ยวนัดเพิ่นเด้อ
สองไอ้น้องก็เลยมาคือเก่ามันแซ่บมามากินกันเนี่ยมาตลอด
น้ำมันนี่ก็สามารถกินได้เลยนะน้ำออกมาจากพื้นดูดกินรสแซ่บกินแล้วล้างมือ <laughs> ล้างมือแล้วมากินตัวเห็นไหมทุกคนสุดโหดนะอืมซีดบักหวานคนป่ามาสดๆเบิ้ลป่าเลี้ยงเด้อขอย้ำอันนี้นะปลาธรรมชาติไก่ <laughs> โอ้มารีอีกตัวหนึ่ง
จะลองชิมปลาเลย
โอ้ปลานั่นนี่
จะลองชิมแซ่บเลย
จาง
ลองมาถึงนี่ครับ เห็นบ่
ก็ยังบ่หอมครับตัวนี้หอมเนี่ย
ชิ้นมันหวานอยู่ มันธรรมดา ไปลาเลยไหม ครบแล้วไหมพอแล้วบอก
มาจากคันวะปกติคันเดียวได้เนาะ
เล่นไปเพื่อน เพราะมันก็มีบ่อนเลี้ยวก็ ไปเลี้ยวอยู่บ่อนสถานีมันจะมี
อืมบ่เลี้ยว
โค้ง
บ่ รถไฟมันมีสองหัว
มันมีหลายคันที่
บ่แหละ
คันเดียวครับ
อืมคันเดียวมันมีมันมีหัวนั้นและหัวนี้นะ
ไปเถอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตาม
อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปของพวกเรา กับบรรยากาศสดๆแบบนี้ที่พลาดบ่ได้ก็คือ กดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อ จะได้รับชมคลิปพวกเราแหละเนาะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้
คลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย ลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนเด้อ นี่เลยหมดอ่ะ ปลาแล้วก็มา
ลาไปดูนี้ ผัดต่อ หอยนี่ว่า ตัดคนเนื้อครับเนื้อ ผ่ามันมันมีลงไปเลย
หมดเลย
สองโมง นี่เนาะ
กดเต๊กๆเลยแล้วก็